เก็บเหรียญอย่างไรไม่ให้เสียนะคะ ดูสิเหรียญนี้นะคะเขาเก็บไว้ไม่ดีนะคะ เสียหายหมดเลยนะคะ สภาพเป็นสนิมเขียวนะคะ วิธีการเก็บที่ถูกต้องนะคะ ควรใส่ตลับนะคะ ตลับตลับที่เป็นอะคริลิกนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าหาซื้อไม่ได้ไม่มีที่ซื้อตลับอะคริลิกนะคะ ก็จะมีตลับ จะมีเมาส์ค่ะ ใส่เมาส์นี่แก้ไขได้ช่วยได้ระดับหนึ่งค่ะ แต่ตลับอะคริลิกอะใช้ได้หลายสิบปี เมาส์นี่ก็ช่วยได้ตลับไอช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ ใส่เมาส์ค่ะ เนี่ยค่ะแม็กเย็บนะคะ หรือถ้าหาซื้อเมาส์ไม่ได้จริงๆนะคะ ถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ ถุงซิปเนี่ยค่ะ มีขายทั่วไปนะคะ ถุงแก้วใสก็ได้ ถุงซิปก็ได้นะคะ ถุงแก้วใสจะดีที่สุดค่ะ ถ้าไม่มีก็ถุงซิป ถุงซิปนี่มีขายทั่วไปค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญดีๆอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ถุงซิปไว้ค่ะ ถุงละหนึ่งเหรียญค่ะ จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ